คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ รู้จักไหมว่าเมืองมะลิวัลย์อยู่ที่ไหน จากอกไทยกลายเป็นตำนานของเมืองชื่อภาษาอังกฤษ พาดหัวนี้จะหมายถึงอะไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ เมืองมะลิวัลย์ปรากฏชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ไทยน้อยมาก จนไม่ทราบว่าสร้างตั้งแต่เมื่อใด ในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ปรากฏว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ขึ้นกับเมืองชุมพร ซึ่งปกครองเมืองเล็กๆในย่านนั้นรวม7เมือง คือเมืองปะทิว เมืองท่าแซะ เมืองตะโก เมืองหลังสวน เมืองตระ หรือกระบี่ในปัจจุบัน เมืองมะลิวัลย์ และเมืองระนอง ปัจจุบันเมืองเหล่านี้เป็นอำเภอ เป็นจังหวัดอยู่ในประเทศไทย มีแต่เพียงเมืองมะลิวัลย์ กลายเป็นตำบลอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดเกาะสองของพม่า ทุกวันนี้ยังมีคนไทยเหลืออยู่ เป็นคนพลัดถิ่น แต่รักษาความเป็นไทยไว้อย่างแน่นเหนียว มีวัดไทย เรียนหนังสือไทย มีรูปในหลวงอยู่แทบทุกบ้าน ที่น่าแปลกใจก็คือ ยังตั้งนาฬิกาตรงกับเวลาของประเทศไทย ในปี 2302 ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา พม่าได้ยกทัพมายึดเมืองทวาย มะริด และตะนาวศรี ซึ่งไทยครอบครองมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย ในปีพุทธศักราช 2330 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ส่งกองพันไปชิงคืน แต่ก็ไม่สำเร็จ ในปี 2334 ทวายมะริดและตะนาวศรีก็มาขอขึ้นกับไทยเอง ในสมัยรัชกาลที่สองหลังเริ่มรัชกาลได้เพียง2 เดือน พม่าได้ยกทัพมาตีหัวเมืองชายทะเลทางด้านตะวันตก สามารถตีเมืองตะกั่วทุ่ง เมืองตะกั่วป่า เมืองมะลิวัลย์ เมืองระนอง และเมืองกระบี่ เข้าล้อมเมืองถลางไว้ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ส่งกองทัพลงไปขับไล่พม่าออกไปได้หมด สมัยรัชกาลที่3 เมืองมะริดและตะนาวศรีต้องตกเป็นของอังกฤษ เมื่ออังกฤษเข้ายึดพม่าได้ ยึดทวาย มะริด และตะนาวศรีไปด้วย แต่ในฐานะที่ไทยช่วยอังกฤษรบ พม่าก็จะคืน3เมืองนี้ให้ แต่ไทยรู้ว่าอังกฤษมีแผนล่อใจจะขอดินแดนภาคเหนือ เพราะป่าไม้ จึงปฏิเสธไมตรีของอังกฤษ ไม่ขอยุ่งด้วย เมืองมะลิวัลย์ซึ่งอยู่ในมะริดจึงหลุดลอยจากไทยไปอยู่กับพม่า ในการปกครองของอังกฤษในปี 2407 แต่แล้วอังกฤษก็เอาป่าไม้ทางเหนือไปอีกจนได้ สมัยรัชกาลที่ 4 ระหว่างปีพุทธศักราช 2408 ถึง 2410 ไทยได้ร่วมกับอังกฤษสำรวจแนวเขตแดนระหว่างพม่ากับไทย และลงสัตยาบันกันในปี 2411 จึงถือได้ว่าเราได้เสียดินแดนส่วนนี้ไปอย่างเป็นทางการ ต่อมาในปี 2415 เซอร์แอชลีดีน นายกรัฐมนตรีเมืองมะริดได้ให้ย้ายที่ทำการของรัฐบาลเมืองมะลิวันลงมา 24 กิโลเมตร อยู่ในเกาะสองที่อยู่ปากแม่น้ำกะบุรี ที่กั้นเขตแดนไทยพม่า เพราะแม่น้ำของเมืองมะลิวันมีขนาดเล็ก เรือใหญ่ขึ้นไปไม่ได้ แล้วเปลี่ยนชื่อเกาะสองเป็นวิกตอเรียพอยต์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระราชินี แห่งสหราชอาณาจักร ต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองพม่าได้รับเอกราชแล้ว จึงเปลี่ยนชื่อวิกตอเรียพอยต์กลับมาเป็นเกาะสองตามเดิม ความจริงเกาะสองไม่ได้เป็นเกาะ แต่เป็นปลายสุดของแหลมพม่า ซึ่งตรงกับเมืองระนอง ปัจจุบันเป็นอำเภอชั้นเอกของจังหวัดมะริดขึ้นกับเขตทวาย นั่งเรือข้ามไปในเวลาครึ่งชั่วโมง เมื่อเมืองมะลิวันตกไปรวมอยู่ในพม่า คนไทยจำนวนมากได้ทิ้งไร่นาอพยพเข้ามาอยู่เมืองไทย คนพม่าก็เข้าไปยึดที่ทำมาหากินต่อ แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ยังอยู่ที่ตรงนั้น กลายเป็นคนไทยพลัดถิ่น จนบัดนี้เป็นเวลา 150 ปีกว่ามาแล้ว แต่คนไทยเหล่านี้ก็ยังรักษาความเป็นไทยได้อย่างมั่นคง ไปมาหาสู่พี่น้องในเขตไทย เข้ามาเรียนและรักษาพยาบาล คลอดลูกที่จังหวัดระนอง ที่น่าแปลกใจก็คือ ยังตั้งเวลาตามประเทศไทย ซึ่งต่างจากเวลาของพม่าที่ตัวอาศัยอยู่ครึ่งชั่วโมง ชีวิตของคนในมะลิวัน และเกาะสองมีความสงบสุขดี เนื่องจากย่านนี้ไม่มีการต่อสู้กับคนกลุ่มน้อย จึงทำมาหากินกันอย่างสงบสุข อาชีพของคนไทยในมะลิวัน นอกจากทำนา ทำสวนยางพารา สวนปาล์มแล้ว ยังเป็นแหล่งปลูกหมาก ทำหมากแห้งส่งไปขายอินเดีย โดยส่วนมากจะส่งผ่านทางชุมพร ส่วนใหญ่จึงมีฐานะดี มีคนพม่าเป็นลูกจ้าง เมืองมะลิวันได้รับความสนใจจากคนไทยที่รู้จักเมืองนี้ มีบริษัททัวร์หลายแห่งจัดรายการไปท่องเที่ยวเกาะสองและเมืองมะลิวัน ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวคือวัดไทยมะลิวัน ที่ประกาศความเป็นไทย และน้ำตกมะลิวัน ที่ชาวพม่าก็นิยมไปเที่ยว เคยมีการจัดรายการขี่จักรยานถึง 300 คัน จากจังหวัดชุมพรไปเยี่ยมเมืองมะลิวัน ในยุคล่าอาณานิคมที่ชาติตะวันตก เอาเรือปืนมาปล้นทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ของย่านเอเชีย แม้เราจะเอาตัวรอดมาได้ เพราะการดำเนินนโยบายอย่างรู้เท่าทันสถานการณ์ รู้เขารู้เรา แต่ก็ต้องเสียดินแดนไปมาก ที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นก็คือ มีคนไทยติดแผ่นดินนั้นไปด้วย แม้จะเป็นเวลานับร้อยๆปีมาแล้ว ที่คนไทยติดแผ่นดินต้องกลายเป็นคนพลัดถิ่น ก็ยังรักษาความเป็นไทยไว้ตลอดมา ขณะเดียวกันก็อยู่ร่วมกับคนต่างชาติต่างภาษาได้อย่างสงบสุข ไม่สร้างปัญหาแตกแยกให้สังคม จึงไม่มีใครรังเกียจ ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่ว่าต้นตะวันออกหรือตะวันตก ต่างก็เริ่มสร้างประเทศนี้ขึ้น ด้วยการมีกษัตริย์เป็นผู้นำและเป็นประมุขของประเทศ กษัตริย์ไม่เคยจุติลงมาจากฟากฟ้าหรือวิมานไหน แต่มาจากประชาชนกลุ่มนั้นที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ไว้วางใจจากคนส่วนใหญ่ให้เป็นผู้นำ และถ่ายทอดให้ทายาทต่อๆกันไป ด้วยความเชื่อว่าได้รับการฝึกฝนและประสบการณ์ต่างๆต่อๆกันมา ไม่ต้องเอามือใหม่มาหัดอีก กษัตริย์พระองค์ใดสละความสุขส่วนพระองค์มาทรงงาน เพื่อความสุขของประชาชน และความเป็นปึกแผ่นของประเทศ สมตามภาระหน้าที่ ก็จะได้รับความเคารพเทิดทูนกราบไหว้จากประชาชน ต่อมานับร้อยๆปีอย่างมิรู้ลืม บางพระองค์ไม่ทรงทำหน้าที่ สมดังที่ได้รับมอบหมาย มุ่งแต่ความเสวยสุข ก็ได้รับคำติฉินนินทา จนถึงสาปแช่ง เช่นเดียวกับผู้ที่อาสาเข้ามาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทั้งหลาย แต่ก็น่าแปลกใจในยุคเมื่อ 1,500 กว่าปีมาแล้ว ขณะที่คนเผ่าไทยถอยร่นมาจากยูนนาน หรือมณฑลยูนนานในประเทศจีน ซึ่งขณะนั้นเป็นที่อยู่ของคนไทยมาก่อน เมื่อเริ่มสร้างเมืองใหม่ขึ้น ในย่านสุวรรณภูมิ ก่อตัวก่อนที่จะเป็นประเทศไทยนั้น ได้มีสิ่งแปลกใหม่ขึ้น มีการเลือกบุคคลขึ้นเป็นผู้นำประเทศ แทนการมีระบอบกษัตริย์ และใช้วิธีนี้ต่อมาถึง 93 ปี เปลี่ยนผู้นำมา 11 คน โดยไม่มีการสืบทอดทายาททางสายเลือด เช่นเดียวกับการเลือกตั้งผู้นำในประเทศสมัยนี้ ในหนังสือพงศาวดาร ภาคที่ 61 เรื่องพงศาวดารเมืองเงินยางเชียงแสน และตำนานของสิงหานวัตกุมาร กล่าวถึงการอพยพของคนไทยกลุ่มหนึ่ง นำโดยเจ้าชายสิงหานุวัตกุมาร โอรสของพระเจ้าเทวาการ แห่งนครไทยเทศ อันมีเมืองราชคฤห์เป็นเมืองหลวง ซึ่งนักวิชาการมีความเห็นว่าเป็นราชวงศ์เผ่าไทย ครองแคว้นผาชื่อในยูนนาน สิงหานุวัตกุมาร เสด็จมาจนถึงแม่น้ำโขง พบเมืองร้างที่มีชื่อว่าสุวรรณโคมคำ เป็นที่อยู่ของชาวละว้า จึงทรงสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่นั่น ให้ชื่อว่านาคพันธ์สิงหานวัตินคร และได้เรียกชาวละว้าทั้งหลายให้เข้ามาอยู่สมภารแห่งพระองค์ แล้วปราบปรามพวกกรอม หรือขอมและดินแดนที่ต่อมา เป็นแคว้นล้านนาทั้งหมด ขึ้นเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระยาสิงหานวติราช เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นโยนกนคร ราชธานีชัยบุรีสีช้างแสน สืบเชื้อสายปกครองมา 45 รัชกาล จนพุทธศาสนาล่วงได้ 1,002 ปี ในรัชกาลของพระองค์มหาชัยชนะ มีคนไปจับปลาไหลเผือกตัวใหญ่ เท่าลำตาลยาว 7 วามาถวาย ส่งให้แจกจ่ายไปกินกันทั่วเมือง คืนนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวเสียงสนั่น โยนกนครยุบลงไปใต้ดิน กลายเป็นเมืองหนองน้ำ คนทั้งราชธานีที่กินปลาไหลเผือกเข้าไปไม่มีใครรอด เมื่อทั้งเมืองพร้อมคนดูแลจมหายไปในใต้ดิน กลายเป็นหนองน้ำ ซึ่งก็คือเวียงหนองลม หรือทะเลสาบเชียงแสนในปัจจุบัน ที่คนอยู่นอกเมืองไร้ผู้ปกครอง จึงปรึกษาหารือกันแล้ว พร้อมใจกันยกนายบ้านของหมู่บ้านหนึ่งมีชื่อว่าขุนลังขึ้นเป็นผู้ปกครอง แล้วร่วมกันสร้างเมืองใหม่ขึ้นริมฝั่งแม่น้ำโขงทางตะวันตกของเวียงโยนกเดิมเรียกว่าเวียงเปิกษาหรือเวียงปรึกษาเรียกตำแหน่งผู้ปกครองว่าขุน ขุนลังนั่งเมืองมาได้11ปีก็เสียชีวิต จึงเลือกขุนช้างนายบ้านอีกคนหนึ่งขึ้นมานั่งเมืองแทน จากนั้นก็เลือกตำแหน่งขุนสืบต่อไปรวมถึง11ขุนโดยแต่ละขุนไม่ได้สืบเชื้อสายเป็นญาติกันเลย ถือได้ว่าเป็นการเลือกตั้งผู้นำเช่นเดียวกับระบอบประชาธิปไตยในวันนี้ก็ย่อมได้แต่แล้วระบอบประชาธิปไตยของเวียงปรึกษายืนยาวมาแค่93ปีพอๆกับประชาธิปไตยของประเทศไทยในวันนี้ก็ต้องปิดฉากระบบเลือกตั้งลงกลับไปใช้ระบอบกษัตริย์อีก พงศาวดารไม่ได้บอกสาเหตุไว้กล่าวแต่ว่าในปีพุทธศักราช 1181 พระยาการวันดีราชหรือพญาอนิรุทธกษัตริย์แห่งทวารวดีได้เสด็จขึ้นมาสนับสนุนพญาลวจักรราชผู้มีเชื้อสายปู่เจ้าลาวจกผู้ที่ขายดอยตุงให้นครโยนกนาคพันธ์สร้างพระธาตุดอยตุงขึ้นเป็นกษัตริย์เวียงปรึกษาพญาลวจักรราชจึงตั้งชื่อราชวงศ์ใหม่ของพระองค์ว่าราชวงศ์ลวจักรราชหรือราชวงศ์ลาว พระนามกษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์นี้นำหน้าด้วยคำว่าพญาลาวเปลี่ยนชื่อเวียงปรึกษาเป็นเมืองหรัญนคร ต่อจากนั้นในสมัยพญาลาวเคียงได้สร้างเมืองยางหรือเมืองเชียงแสนขึ้น ซึ่งก็คืออำเภอเชียงแสนของจังหวัดเชียงรายในปัจจุบันมีกษัตริย์ปกครองสืบต่อมา 25 รัชกาล ที่สำคัญคือกษัตริย์รัชกาลที่ 25 ซึ่งเป็นโอรสของพญาลาวเมงรัชกาลที่ 24 มีพระนามว่าพญามังรายเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายอย่างขึ้นนอกจากไม่ได้ใช้คำว่าพญาลาวแล้วมีพระราชประสงค์จะรวบรวมหัวเมืองอิสระต่างๆมาเป็นหนึ่งเดียวกันทรงสร้างเมืองเชียงรายขึ้นและย้ายที่ว่าราชการจากเมืองเหียรันนครมาเป็นเชียงราย ตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นชื่อว่าราชวงศ์มังรายทั้งทรงผูกพันอย่างแน่นแฟ้นกับกษัตริย์ของชนเผ่าไทยอีกสองพระองค์คือพ่อขุนรามคำแหงแห่งสุโขทัยและพ่อขุนงำเมืองแห่งภูกามยาวหรือจังหวัดพะเยาในปัจจุบันซึ่งเป็นศิษย์ร่วมสำนักฤาษีมาด้วยกันต่างปรึกษาหารือและส่งเสริมซึ่งกันและกันว่า วางแผนให้พ่อขุนมังรายเข้ายึดเมืองหริภุญชัยซึ่งอยู่ในอำนาจของขอมได้และทรงสร้างเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่โดยมีสองพระสหายมาร่วมปรึกษาผังเมืองราชอาณาจักรของชนเผ่าไทยจึงเป็นปึกแผ่นและรุ่งเรืองขึ้นมาจากนั้นถ้าทั้งสามกษัตริย์ขัดแข้งขัดขาจ้องแต่จะชิงอำนาจกันเหมือนการเมืองไทยในตอนนี้อาจจะไม่มีประเทศไทยในวันนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ